ขึ้นชื่อว่าหนังมีให้เลือกดูหลายต่อหลายแบบ ทั้งรักทั้งซึ้ง อึ้ง ดราม่า แอคชั่น ผี แต่ที่ไม่ค่อยจะมีก็เห็นจะเป็นหนังแนว candid ที่ตามติดตามแกล้ง ให้คนดูฮาอารมณ์ดีล่ะครับ และมีนาคม 2021 นี้ เตรียมพบห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้อง ภาพยนตร์ที่ไม่กล้าจริง ไม่กล้าทำ เพราะทางเดินล้วนเต็มไปด้วยขวากหนามและความท้าทายแบบ 10 เต็ม 10 ไม่มีหักของคู่หูคู่นี้
สวัสดีครับ
หนังเรื่องนี้ดูเหมือนจะง่าย แต่ขอบอกว่ามันยากโคตร ไม่มีบทแปลว่ามีบท แต่นักแสดงไม่ได้อ่านบท ท่องบท หรือทำความเข้าใจบท เพราะพวกเขาเล่นแบบเรียว ไม่รู้ตัว เป็นตัวเองสุดๆ และธรรมชาติมากๆ
สวัสดีครับทุกคนครับผมกันกระถาวรนะครับและผมอยู่กับน้องๆ
CGM48 สวัสดีเจ้า
<laughs> เหมือนลุงพาหลานมาเที่ยว
ไม่มีแบบแผน แปลว่าไม่ได้มีแผนเดียว เพราะต้องกันพลาดกันพลั้ง มีแผนเสริม มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตลอด เพราะพลาดครั้งเดียวคือจบ
คือในการถ่ายทำมันก็ต้องมีทั้งทีมข้อมูล ซึ่งต้องแทรกซึมเข้าไปในแก๊งของน้อง แล้วก็ต้องมีทีมสารคดีเขาจะอยู่ถ่ายน้องตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ต้องมีอีกทีมหนึ่งเพื่อที่เป็นทีมที่ดึงน้องออกมาเข้าซิตต่างๆ ที่เราเซตไว้
วันนี้เด็กมีอารมณ์แบบนี้ เราก็ต้องเปลี่ยนบทใหม่ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไง เขาก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง
ไม่มีนักแสดง แปลว่าไม่มีใครแสดง เพราะเราจับทุกวินาทีของความรู้สึกจริงล้วนๆ เพราะไม่มีใครรู้ว่ามีกล้อง หัวเราะเพียวๆ ร้องไห้เพียวๆ และโกรธเพียวๆ ไม่มีอั้น ไม่มีการแสดงตามสคริปต์ใดๆ และนี่คือห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้อง หนังที่มาพร้อมความสนุกแบบออร์แกนิกที่หลอกล่อ ล่อลวง ทั้งนักแสดง พิธีกร นักร้องระดับประเทศ รวมทั้งเหล่าสาวน้อยหน้าใส ที่จะมาเป็นเหยื่อการแกงกลุ่มสำคัญของภารกิจครั้งนี้ กับเวลาการแอบถึง 15 เดือน footage ความยาวกว่า 4,000 ชั่วโมง ทีมงานต้องปรับเปลี่ยนแผนกันแบบ real time นับครั้งไม่ถ้วน เพื่อไม่ให้ใครสักคน เกิดการระแคะระคาย และจับไตแผนการแกงครั้งนี้ได้
มี security มีการระวังซ้ายระวังขวาระวังหน้าระวังหลังคนที่ไม่ชำนาญนะ ห้ามทำเป็นเด็ดขาด
อะดรีนาลีนมันหลั่งตลอดเวลา
มือไม้สั่นหมดน่ะ
โหพี่แม่งสุดจริงอะ
โหมึงเอาอย่างนี้เลยอ่ะ
น้องเขาไม่รู้ด้วยว่าพี่เปิ้ลเนี่ยอยู่เบื้องหลังว่ารู้สึก
คุณพี่นี่คือเรื่องจริงหรือเปล่า น่าจะโดนแกงแล้วแหละเรา มันเรียวโคตรๆอ่ะพี่ที่มันอะไรกันเนี่ย
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้เข้าหนังเลยนะ แต่เชื่อเถอะว่าจ็อบนี้ไม่สุด พวกเขาจะไม่หยุดแกง ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้อง
เล่นกันสุดมากจนเม็ดสุดท้ายเลยไม่น่าไปเชื่อแม่งเลย
18 มีนาคมนี้ เปิดเผยไทม์ไลน์ทุกการแกง